ดีครับ
เอาเลยนะคะอ่ะณเดชน์เป็นการออกอีเวนต์หลังจากที่เนาะ
ครับผม
แรกเลยไหม
เป็นไงบ้างคะ
ที่เกิด
คะแรกเลยไหม
วันนี้แบบ
เรื่องครับ
มาในมาด เดดพูลค่ะวันนี้
เดดพูล
เอ่อก็วันนี้เป็นงานเปิดตัวนะครับผม Deadpool กับ Wolverine นะครับผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเป็นหนังที่ผมเชื่อว่าแฟนๆ Marvel แฟนๆ Wolverine เองแฟนๆ Deadpool เองรอคอยที่จะได้ชมเรื่องนี้มามากๆ เพราะว่าเอ่อตั้งแต่ Deadpool ภาคแรกกับภาคสองเนาะเราก็มีได้เห็น hint นะหรือว่า cameo ต่างๆที่ที่ที่เกิดขึ้นในในเรื่องตลอดเวลาอะไรเงี้ยพอมาภาคนี้ก็ไม่คิดไม่ฝันว่า
อ่า
Hugh Jackman จะมานะครับมาเป็น
อ่า
Wolverine ให้กับ Deadpool อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันเป็นความฝันของเราจริงๆ เพราะว่าวัยเด็กเราอยู่กับ X-Men มาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเนาะพอโตขึ้นมาแล้วก็ผูกพันกับความเป็น Wolverine นะครับจนได้รู้จักกับ Deadpool แล้วก็ Wolverine ก็หายไปจากจาก การใช้เขาเรียกว่าการการดูหนังของเราในในพักหนึ่งอะเนาะหลังจากโลแกนอะไรเงี้ยแต่ก็การกลับมาครั้งนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ใจฟูมากขึ้นที่จะได้ได้เห็น Hugh Jackman ในเวอร์ชันของ Wolverine อีกครั้งหนึ่ง
คาดหวังอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างสำหรับเราแฟนๆเรา
คาดหวังเอาความมันครับผม ความมันแต่ว่าเท่าที่ดู teaser เนี่ยผมว่า part ดราม่ากับเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ที่คนดูอาจจะไม่คาดคิดก็คงจะมีเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เอ่อรอดูฉากแสบ ๆ ของ Deadpool เยอะมาก
แต่วันหนึ่งชอบการเปิดตัวค่ะเพราะเดดพูลก็ต้องเกรียนๆนะต้องโชว์
เออเราก็
ใช่ครับ
สะโพกเออ
เราก็ซ้อมมาเลยเราซ้อม
ร่อนเอวสุด
อ่ะโชว์โชว์
มาเลยใช่ไหม
ท่อนบนไม่ค่อยสะดวกท่อนย่างท่อนล่าง
อ๋อมือมือเอออ่ะเออ
ก็แอบบอกพี่พี่เจ๋งว่าพี่เจ๋งครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับเราขึ้นเวทีอะไรเงี้ยอย่าตกใจนะครับอะไรเงี้ย
อ่า
เออก็แบบ ครับผมก็เต็ม
แต่พี่เจ๋งขำจริง
พี่เจ๋งก็หลุดเลย
ที่ครับ
ๆเจ๋ง
พี่เจ๋งก็หลุดเลย
พี่เจ๋งบอกว่าไม่ต้องห่วงครับพี่จะหน้าเครียดๆอย่างเดียวครับผมแล้วก็ณเดชน์จะทำอะไรก็ทำไปเลย
เออเราก็ร่อนสู้ตายอยู่นะเมื่อกี้
อ่า
ครับ
เออเอวเราก็ดีเหมือนกันนะคะ
ต้องขายขายของแทนเดดพูลนิดนึงครับรอบนี้
อ๋อ
เพราะว่าเขามีดีที่เอว
ใช่ครับ
เออ
แต่ก็ฝากติดตามนะเรื่องนี้
พอติดตาม
ได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเอ่อยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับ Deadpool and Wolverine ครับรับรองมันแน่ๆ
อ่ะ อัปเดตอาการเจ็บของเราหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว
อัปเดตอัปเดต
เอ่อตอนนี้มือก็กายภาพทุกวันครับผมนะฮะเข้าโรงพยาบาลกายภาพทุกวันจริงๆแล้วอาการบวมก็ลดลงครับแต่ว่าเอ่ออาการเจ็บก็ยังมีบ้างครับผมตามตามจังหวะร่างกายอะไรที่ที่เรา move ขยับไปแต่ว่าโดยรวมคุณหมอก็บอกว่าก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ทันกลับไปแสดงแน่นอนครับ
ชีวิตประจำวันมันยากไปด้วยมือขวาด้วยล้างหน้าแปรงฟันทำโน่นทำนี่
ต้องระวังเอออะไรอย่าง
ก็ถามว่ายากไหมแต่ว่ามันมีก็มีวิธีหลาย ๆ อย่างที่เราก็ได้ได้เรียนรู้ที่จะที่จะดูแลตัวเองด้วยครับผมก็มือซ้ายตอนนี้ก็ก็ถือว่าเป็น
ขนาดแล้ว
<laughs> เป็นใช่ครับผมจะกินข้าวจะเอ่อ อาบน้ำหรือว่าจะทำอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ต้องใช้มือซ้ายเป็นหลักมือขวาอย่างมากก็ใช้ได้ก็ ก็หนีบหนีบอะไรเงี้ยครับผมใช้แบบหนีบหนีบแทนอะไรประมาณนี้
อ่า
แล้วเวลาอาบคืออยู่อย่างเงี้ยหรอ
แล้วชูมือ
ใส่ถุงพลาสติกครอบแล้วก็มัดแล้วก็ยกมือไว้
โอ้โห
แต่ความตั้งใจของเดดพูลกลับไปเล่นแน่นอนเนาะ
จริงๆก็คือคือ เอ่อก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะครับเอ่อโดยเฉพาะเอ่อคุณผู้ชมนะครับผมที่อย่างหนึ่งก็คือเอ่อเสียทรัพย์สินนะฮะแล้วก็เสียเสียความรู้สึกอะไรในในในการที่ตั้งใจว่าจะมาดูในในรอบที่ที่ที่ได้วางแผนไปแล้วครับผมแต่ก็เอ่อตอนนี้ก็ก็ขอบคุณทางรัชดาลัยที่ได้จัดการเอ่อเคลียร์ทุกอย่างออกมาให้กับแฟนๆของรัชดาลัยเองหรือว่าแฟนๆของฟ้าจรดทรายเองได้ได้กลับมาชมภายในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ ผมมั่นใจว่าตุลาคมนี้นะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เป็นต้นไปเนี่ยตัวผมเองแล้วก็ทีมงานทุกคนจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด เอ่อไม่ใช่บอกว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ดีแต่ว่าจะให้มันดีทุกๆรอบแบบนี้เป็นต้นไปครับผมก็ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็ รับรองว่า จะเต็มที่กว่าเดิมครับผมเต็มที่เหมือนเดิมครับ
อย่างตอนนี้ออกกำลังกายไม่ได้เต็มที่แล้วเราต้อง
สาม
ต้องทำเออยังไง maintain ร่างกาย
ประคอง body เรายังไง
เอ
เรา
ชาลีฟแบบ
่อตอนนี้ก็จริงๆคุณหมอก็แนะนำให้ให้เริ่มออกกำลังกายได้แล้วครับเอ่อแต่ว่าทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เอ่อท่าของการที่เราจะต้องทวนท่าต่างๆที่อยู่ในละครเวทีอะเนาะแต่ว่าคุณหมอบอกว่าให้ move แบบ slow motion คืออย่างน้อยให้กล้ามเนื้อมันมีการขยับในส่วนหนึ่งแต่ว่าตั้งแต่ข้อศอกขึ้นไปเนี่ยครับอย่าให้มีการใช้งานหรือว่ามีการลงน้ำหนัก ครับผมแล้วก็เอ่อ
อืม
เอ่อส่วนของการฟิตหุ่นหรืออะไรเงี้ยตอนนี้ก็ก็จะเล่นเป็นช่วงล่างไปมากกว่า
อ่า
นะครับแล้วก็แขนซ้ายพอให้ได้เราได้ขยับไม่ได้แบบว่า เอ่อนอนเปื่อยอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เล่นช่วงล่างคือต้นขาเนาะ
ขาครับช่วงล่าง
ยอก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 
<laughs> ต้นขา
เล่นท้องเล่นขาอะไรไปเงี้ยครับ
หน้าท้องอืม
กล้ามท้องก็ยังแน่นอยู่ใช่ไหมหลายคนบอกว่ายี่สิบหกตุลาต้องแน่นกว่าเดิมไหมคะยี่สิบหกตุลาต้องแน่นกว่าเดิมไหมคะ
มันยังอยู่ใช่ไหมกล้ามกล้ามมันยัง maintain ได้ใช่ไหมเด็ก
จะกลับมาเหมือนเดิมครับพี่
เออแล้วสามเดือนตลอดสามเดือนเราต้อง
เออ
เนื้อเพลงเนื้อเนื้อร้อง
ลองอยู่ซ้อม
มันต้องทวน
ต้อง
อยู่
เอ
ร้องต้องทวนเนาะ
ตลอดเวลา
่อจริงๆก็ก็ก็มีต้องต้องวอร์มเสียงครับ
ต้องทวนหนัก
เออ
ต้องมีวอร์มเสียงเพื่อไม่ให้เส้นเสียงเอ่อกลับมาในรูปแบบเดิม
อ่า
นะครับแล้วก็เอ่อเดี๋ยวสักประมาณเดือน เอ่อเดือนเดือนเก้านะฮะเดือนกันยานะครับผมก็จะเริ่มกลับไป เอ่อซ้อมเอ่อแต่ว่าในส่วนของการซ้อมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่ที่เริ่มเอ่อร้องเพลงก่อน
อืม
นะครับผมเข้าบทเข้าอะไรก่อนแต่ว่าในส่วนของ action เนี่ยก็คือเดี๋ยวก็ต้องรอคุณหมอเป็นคน assign ว่าโอเคสามารถที่จะทำได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยังต้องใส่เฝือกแบบนี้อีกนานไหมคะ
ใส่เฝือกถึงถึงเดือนหน้าเลยครับ
ครับ
ใส่เฝือกเดือนหน้าแต่ว่าอันนี้เพิ่งไปตัดไหมออกครับผม
อ๋อ
เราได้อัปเดตพวกแบบกล้ามเนื้ออะไรที่อยู่ใน
คือ เอ่อตอนนี้เอามือให้หายก่อนครับเพราะว่า
<laughs>
เอ่อลักษณะของการเล่นละครเวทีคือเราต้องใช้มือกำดาบ
เออ
อ่า
สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องเลยเพราะฉะนั้นก็ก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมถึงถึงไม่สามารถที่จะที่จะทำการแสดงต่อได้นะครับผมเพราะว่า กระดูกตรงตรงนิ้วของผมมันได้มีการหักแล้วก็เราต้องผ่าตัดเพื่อที่จะเชื่อมเหล็กเข้ามาให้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 มันไม่ผิดรูปแล้วก็ให้มีการรักษาได้รวดเร็วที่สุดครับผมตอนนี้ผมก็พยายามเต็มที่จะเข้าไปกายภาพทุกๆวันเพื่อที่จะให้ร่างกายกลับมาฟิตเหมือนเดิมแล้วก็พร้อมที่จะมาสนุกกับทุกคนในละครเวที
ย่าว่าไงบ้างคะคุณย่ากำลังใจ
น้องย่าก็ก็เป็นกำลังใจให้ตลอดครับเอ่อเป็นก็เป็นห่วงนะครับก็อยู่ต่างประเทศก็ก็คอยโทรมาถามตลอดแล้วก็ตอนนี้กลับมาแล้วก็ก็เขาก็ดูแลเราครับผมแล้วก็
ตกใจไหมคะ
ตอนที่เห็นว่าเราเป็น
ก็ตกใจครับตกใจตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าเพราะว่าเขาก็ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมตอนนั้น เขาก็อยู่ต่างประเทศผมก็อยู่อยู่อยู่ที่คอนโด
ให้กำลังใจกันตลอด
ครับผมใช่
เป็นนางพยาบาลไหมคะดูแลประคับประคอง
ดูแลครับ
หรือว่าโทษ
ดูแลก็ดูแลดูแลตลอดครับ
ยาใจ
หรือโทษนะคะหรือเป็นนางซิมเพราะว่าบางงานเราแบบ
ใช่
ต้องโดนต้องโดนใช้
ทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นนางซิม
ไม่มีเลยครับน้องแบบว่าไม่ต้องนี้นะเดี๋ยวทำให้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเขาเขาว่างเขาก็จะจะดูแลตลอดอาหารทำอาหารให้กินอะไรเงี้ยครับ
อ้อนไหมแบบทานข้าวไม่ได้มือมัน
เออต้องป้อนต้อง
ได้โอกาสแล้ว
อ๋ออันนั้นไม่ผมผมผมป้อนตัวเองได้ครับ
ป้อน ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ครับเราเราก็ไม่พยายามที่จะที่จะแบบ คือคือเรารู้ว่าโอเคมันเกิดแต่ว่าเราพยายามที่จะจะ เขาเรียกอะไร
ปกติ
เอ่อปกติใช้ชีวิตให้มันปกติที่สุดอะไรเงี้ย
แล้วเรื่องนี้จะเห็นณเดชน์นั่งมอเตอร์ไซค์หรือเป็นรถ โดยสาร
ตอนนี้ มอไซค์คงคงไม่ได้แล้วครับถ้า ล้มอีกหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรอีกนี่ ผมนี่ไม่รู้จะเอาหน้าไปที่ไหน <laughs> ตอนนี้ก็มีอะไรก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีผู้จัดการเป็นคนขับรถพาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยครับ
ตั้งใจดูแลตัวเองยิ่งกว่าเดิมแล้ว
ใช่ครับใช่แต่ว่าถ้าถ้ามีเหตุสุดวิสัยจริงๆอะไรเงี้ยถ้าถ้าจำเป็นต้องใช้ก็คงจำเป็นต้องใช้
อย่างนี้ขวัญใจพี่บินก็พักไปก่อนนะพี่แม่ว่าอะไรเงี้ยค่ะฝากขอบคุณด้วย
นะครับ ได้ครับ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับฟ้าจรดทรายนะครับ The Musical สองพันยี่สิบสี่นะครับเราจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับผมก็สำหรับใครที่มีการ เลื่อนตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คงจะมีกำหนดวันที่ที่แน่นอนแล้วสำหรับใครที่ ยังมีเรื่องของปัญหาเรื่องของการปรับเปลี่ยน ตั๋วหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะโทรไปติดต่อที่ call center ของ Thai Ticket ได้หรือว่านะครับผมจะเดินเข้าไปที่ บูธของ Thai Ticket Major ครับผมทุกสาขานะครับผมก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วก็ผมต้องขออภัยนะครับผมในความ ไม่สะดวกกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็รับรองว่าการกลับมาในครั้งนี้ผมก็จะเต็มที่ให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมๆกันกับฟ้าจรดทราย The Musical ครับ
รอเจอชาลีฟนะคะ
ครับผมรอเจอชาลีฟได้แล้วก็ฝาก
มิมิเจลค่ะ
ภาพยนตร์ธี่หยดด้วยนะครับผม สิบ ตุลาคมนี้นะครับผม่
นี
ก็จะได้ชมกัน ในทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศแล้วครับ
อาใจขังเจ้าใจขังเจ้า
ใจขังเจ้าปีหน้าครับผมใจขังเจ้าปีหน้า
<laughs> โอเค
หายไวๆจ้า
หายไวๆค่ะณเดชน์
ขอบคุณครับ
ใดๆซิกแพคมันซิกแพคเหมือนเดิมโอเคแล้วค่ะ
แม่ถ่ายรูปตรงกลาง
เอาก็พี่แอนก็พี่แอนนิดนึง
อ่านก ณเดชน์ขอทางนี้นะกล้องพี่นะครับมาสองนิ้วนิดนึงมาโอเคถ่ายไวๆนะขอแนวนอนนิดนึงนะลูก
แม่แม่ แม่เหยียบกระโปรง
กลับมากล้ามแน่นเหมือนเดิมก็โอเคแล้ว
ขอบคุณครับ
ก็ได้จ้ะ